เมื่อเกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นมา ภัยพิบัตินี้ไม่เพียงแต่ทำให้บ้านเรือนพังทลาย แต่ยังส่งผลกระทบต่อชีวิตและก็ธุรกิจของผู้คนจำนวนมาก ในช่วงวิกฤตนี้ รัฐบาลและก็ธนาคารรัฐต่างก็เร่งออกมาตรการช่วยเหลือประชาชนในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการพักหนี้ ลดดอกเบี้ย หรือสินเชื่อฉุกเฉิน เพื่อบรรเทาผลกระทบให้กับผู้ประสบภัย เรามาดูกันว่าแต่ละธนาคารออกมาตรการช่วยเหลืออะไรบ้าง และแต่ละมาตรการนั้นมีข้อดีข้อเสียอย่างไรกัน นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ เริ่มที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.ที่ได้ออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้าในพื้นที่ประสบภัย โดยมาตรการหลักๆก็ได้แก่ 1. ลดเงินงวดและดอกเบี้ย พร้อมพักหนี้ 3 เดือน 2. กู้ซ่อมสร้างใหม่ โดยวงเงินสูงสุด 2 ล้านบาท และดอกเบี้ย 0% ใน 3 เดือนแรก และ 3. ประนอมหนี้สำหรับลูกค้า NPL ที่ได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหว ข้อดีก็คือลดภาระทางการเงินในช่วงเวลาที่ยากลำบาก พร้อมกับอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำมากในช่วงแรก ช่วยให้ลูกค้าสามารถฟื้นฟูบ้านและธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ และข้อเสียมีระยะเวลาในการชำระคืนที่ยาวนาน และอาจทำให้บางคนรู้สึกว่าการเริ่มต้นการชำระหนี้หลังจากมาตรการช่วยเหลืออาจไม่ง่ายนัก ต่อมาเป็นมาตรการจากธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือธพว.ที่ออกมาตรการพักชำระหนี้และเติมทุนฉุกเฉินสำหรับผู้ประกอบการ SME ดังนี้ 1. พักชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยสำหรับผู้ประกอบการ SME เป็นระยะเวลา 12 เดือน และ 2. สินเชื่อฉุกเฉิน วงเงินสูงสุด 200,000 บาท โดยมีดอกเบี้ย MLR และก็สามารถผ่อนชำระได้ภายใน 3 ปี ข้อดีคือมาตรการนี้ช่วยลดภาระทางการเงินให้กับ SME ที่ได้รับผลกระทบ พร้อมกับสินเชื่อมีเพิ่มเติม ที่สามารถใช้ฟื้นฟูกิจการได้ และข้อเสียอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของวงเงินสินเชื่อที่มันไม่ได้สูงมาก และการพิจารณาหลักประกันอาจจะทำให้บางธุรกิจก็ไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อตัวนี้ได้ง่าย ต่อมาบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม หรือบสย.ออกมาตรการดังนี้ 1. พักชำระค่าธรรมเนียม 6 เดือนสำหรับ SME ที่ถึงกำหนดชำระค่าธรรมเนียมค้ำประกัน และ 2. พักชำระค่างวด 3 งวดสำหรับลูกหนี้ SME ที่ได้รับผลกระทบ ข้อดีคือช่วยบรรเทาภาระทางการเงินให้กับลูกค้า SME ที่มีปัญหาเรื่องการชำระหนี้ แล้วก็มีความยืดหยุ่นในเรื่องของระยะเวลา ส่วนข้อเสียการพักชำระหนี้บางครั้ง อาจทำให้ผู้ประกอบการรู้สึกว่าไม่สามารถแก้ปัญหาหนี้สินได้ในระยะยาว ต่อมา Exim Bank มีมาตรการในการช่วยเหลือทั้งวงเงินกู้ระยะสั้นและระยะยาว โดยเฉพาะการเพิ่มวงเงินหมุนเวียนชั่วคราว และลดดอกเบี้ยในช่วงแรก 1. ระยะเวลาตั๋วสัญญา ใช้ดอกเบี้ยเดิมหรือไม่เกิน 2 ล้านบาท 2. เพิ่มวงเงินหมุนเวียนสูงสุด 20% ของวงเงินเดิม ข้อดีมาตรการนี้ช่วยให้ธุรกิจที่ต้องการสภาพคล่อง ได้วงเงินหมุนเวียนทันที และยังสามารถขยายระยะเวลาในการผ่อนชำระได้ด้วย ส่วนข้อเสีย ธุรกิจที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการส่งออกหรือว่านำเข้า อาจจะไม่ได้รับประโยชน์จากมาตรการนี้มากนัก ต่อมาธกส.ออกสินเชื่อฉุกเฉินและฟื้นฟูสำหรับเกษตรกรและธุรกิจในพื้นที่ประสบภัย 1. สินเชื่อฉุกเฉิน วงเงินสูงสุด 50,000 บาท ดอกเบี้ย 0% 6 เดือนแรก และ 2. สินเชื่อฟื้นฟู วงเงินสูงสุด 500,000 บาท อัตราดอกเบี้ย MRR ลบ 2% ข้อดีคือ สินเชื่อฉุกเฉินที่มีดอกเบี้ย 0% ในช่วงแรก เหมาะสำหรับเกษตรกรและก็ผู้ที่ต้องการฟื้นฟูอย่างรวดเร็ว และข้อเสีย วงเงินอาจไม่เพียงพอสำหรับผู้ที่ต้องการเงินทุนจำนวนมากในการฟื้นฟู ต่อมาธนาคารออมสินออกมาตรการหลายประเภทให้กับลูกค้าทุกกลุ่ม 1. พักชำระเงินต้นและลดดอกเบี้ยสำหรับสินเชื่อบ้านและ SME และ 2. สินเชื่อฉุกเฉิน วงเงินสูงสุด 20,000 บาท พร้อมดอกเบี้ย 0% สำหรับ 3 เดือน ข้อดีมาตรการนี้เหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการลดภาระในระยะสั้น ส่วนข้อเสีย ข้อกำหนดในเรื่องของวงเงินก็อาจจะทำให้บางคนนั้น ไม่สามารถใช้สินเชื่อนี้ ในการซ่อมแซมหรือว่าฟื้นฟูกิจการได้อย่างเต็มที่ ต่อมาธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยหรือธอท.มีมาตรการพักชำระเงินต้นและกำไร 6 เดือนสำหรับลูกค้าปัจจุบันแล้วก็สินเชื่อซ่อมแซมบ้าน หรือฟื้นฟูกิจการสำหรับลูกค้าใหม่ โดยวงเงินสูงสุด 5 ล้านบาท ข้อดีก็คือวงเงินสูงและอัตรากำไรที่ต่ำในปีแรกทำให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบก็สามารถฟื้นฟูได้เร็วขึ้น ส่วนข้อเสีย การกู้ยืมเงินจำนวนมากอาจจะทำให้เกิดภาระหนี้สินได้ในระยะยาว และธนาคารกรุงไทยมีมาตรการที่ช่วยลดภาระลูกค้าในทุกกลุ่ม 1. ลดค่างวด 75% สำหรับลูกค้าสินเชื่อบ้านและ SME และ 2. สินเชื่อเพื่อซ่อมแซมบ้านและฟื้นฟูกิจการ อัตราดอกเบี้ยคงที่ 0% สำหรับ 3 เดือนแรก ข้อดีคือมาตรการนี้ช่วยลดภาระการเงินให้กับลูกค้าบ้านและ SME ได้อย่างมาก ส่วนข้อเสียอาจจะไม่เหมาะสำหรับลูกค้าบางรายที่ต้องการสินเชื่อในจำนวนมาก ทั้งหมดนี้คือมาตรการจากธนาคารรัฐที่ช่วยเยียวยาผู้ประสบภัยแผ่นดินไหว โดยการพักหนี้ลดดอกเบี้ยและสินเชื่อฉุกเฉิน ที่จะช่วยบรรเทาผลกระทบให้กับทุกคน แม้ว่าจะมีข้อดีและข้อจำกัดแตกต่างกันไป แต่ก็เป็นทางเลือกที่ดี ในการช่วยฟื้นฟูชีวิตและธุรกิจ ของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้ หากใครที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว สามารถติดต่อธนาคารที่เกี่ยวข้อง เพื่อขอรับความช่วยเหลือตามมาตรการที่ออกมา เพื่อฟื้นฟูชีวิตและธุรกิจของคุณ ให้กลับมาดำเนินต่อไปได้อย่างมั่นคง
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ